สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพูนจะมาทำเมนูแกงขี้เหล็กนะคะ แกงผักขี้เหล็ก ไปเก็บผักขี้เหล็กมาแต่รั้วหน้าบ้าน ก็เลยสิเอามาแกง เป็นเมนูสมุนไพรเด้อค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีขี้เหล็ก ก็เอามาต้มสองน้ำ แล้วก็บีบน้ำออก บ่ขมแล้วค่ะ แล้วก็มีน้ำใบยะนาง ใส่หมูสามชั้น นี่หมูสามชั้นสไลด์ค่ะ แล้วก็ตำพริกแกง พริกแกงนี่สิมีตะไคร้ มีพริกแดง แล้วก็กระเทียม หอมแดงนี่ป้าใส่หอมแขกแทน หอมดีค่ะ น้ำปลาร้า แล้วก็ผักก็สิมีผักอีตู่ แล้วก็มีต้นหอม ลูกโดด แล้วก็มีผักขาค่ะ ชะอมนะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ ผักขี้เหล็กใส่หม้อ แล้วก็เอาน้ำยานางใส่ลงไป เครื่องแกงใส่ลงไป หอมแดงใส่ลงไปค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างที่เตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวพอเดือดจักหน่อย ป้าก็สิใส่หมูสามชั้นลงไปค่ะ เฮ็ดง่ายๆ ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ แต่มีประโยชน์เพื่อสุขภาพ เป็นเมนูบ้านๆ ของอีสาน ใส่ปลาร้านัวๆ ค่ะ พอน้ำเดือดจักหน่อยก็ใส่หมูสามชั้นลงไปค่ะ ข้นๆ นัวๆ แซ่บค่ะ พอเดือดแล้วก็ชิมดูเลยนะคะ ชิมดูเลย ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ อร่อยแล้ว แล้วก็ใส่ผักลงไป มีต้นหอม มีใบแมงลัก ผักอีตู่ แล้วก็ผักขา แล้วก็ลูกโดดค่ะ ใส่ลงไปเลย ทำกินเองง่ายๆ มีประโยชน์ เมนูนี้เป็นเมนูที่มีคุณค่าทางอาหารสูงนะคะ ได้สมุนไพรจากผักขี้เหล็ก เป็นสมุนไพร เป็นยาคลายเครียด แล้วก็ได้ประโยชน์จากน้ำย่านาง แล้วก็ได้โปรตีนจากเนื้อหมู ได้วิตามินจากผักต่างๆ ค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ หอมมาก ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงขี้เหล็กแบบบ้านๆ อีสานใส่ปลาร้านัวๆ ค่ะ แล้วก็จะตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ ลองไปหาทานดู ตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมาก ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ